ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับเอ่อ The Battle Cat อีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะเอาเซตเป็น Galaxy Girl นะฮะ เอ่อผิดเซต นะฮะ Galaxy Girl Galaxy Girl เนี่ยจะมีสิบตัวนะฮะ แต่ผมเอามาตัวที่จำเป็นดีกว่านะฮะแต่ไม่มีแมวรับตีนอีก มันแตกไม่เอานะฮะ มันมันมีตั้งสิบตัว ในแพ็คเดียวมีสิบตัวเลย มา เราจะ เอ๊ะ นี่อะไรอะ อะไรเนี่ย Feeling Butter อ๋อล่างล่างสามมือ โอเคนะฮะ โทษทีนะเมื่อกี้ เอ่อ ตัวนี้ เอ่อ Copper Mine นะฮะ ใช่ป่าวะ เอ่อ จะหยุดเวลา floating โจมตีเป็น area ด้วยนะ ตัวต่อไป Twin Star ชื่อทวินป่าวะ เออ ช่างแม่ง จะตีสีดำกับเอเลี่ยนแรงขึ้นนะฮะ จะตีเป็น area แล้วก็ เออ โอ้โห เสียงรถแบบ ไม่กากนะฮะ ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวไม่มันช็อต เฮ้ย ตอนนี้สามพันเองเออ เฮ้ย คุ้มจริง เลย มีตัวเจาะบาเรียไหมเนี่ย ไม่มี ยิง เราจะปล่อยเป็น เออ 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 Twin Star ให้มึงวิ่งเร็วเกิน ไม่ได้ เออ ปล่อยเป็น เออ Copper Mine หรืออะไรสักอย่าง นี่นี่ โอ้ย มีใครกันวาร์ปไหมเนี่ย ให้ Galaxy Girl Galaxy Girl ด้วยนะ เออ คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะฮะ คือ คือ เสียงเกมเนี่ยผมไม่สามารถลดมันได้นะฮะ มันเสียงดังมาก ยิง ผ่านไหมเนี่ย อ่านมังงะมาจนเปื่อยนะฮะ คือไม่ได้ลงคลิป เพราะอ่านมังงะมาจนเปื่อยนี่แหละ อืม ดีนะเว็บไม่โดนเมื่อกี้ อืม มันเบาจังเลย ตีเบากันจังเลย ยิงมัน เออโดนวาบ มีกันวาบผมไม่มีนี่ โอ้ปีศาจปรืดมาแล้วนะ เฮ้ย มันจะปรืดปรืด มาแล้ว เอ้ย โดนวาร์ปโดนบ้านไหมน่ะ นี่สโลว์ไปก่อน ยิงมัน เออ โอเคนะมา รอบ รอบที่สอง อืม เราจะปล่อยเป็นอันนี้ อันนี้มันตัวบางใช่ไหม ผมรู้สึกว่าตัวมันจะบางนะฮะ หรือมันยังไง ยังไง ยังไงซิเฮะ นี่ยิงเข้าไป อืม สโลไปก่อน สโลพระเจ้า เฮ้ย กูละเหนื่อย อ่านอ่านมังงะมาจนเปื่อย แล้วก็มาเล่นเกมอีก อือหือ ทำไมมันดูโง่ๆจังวะ เออ ปล่อยเป็น เออ เครื่องดูดฝุ่น ชื่ออะไรนะ วิน วินเดีย วินดิง เฮ้ย ขี้ลืมนะฮะ โทษที วินดี้ เออ จำได้ละ โดนเวฟไหมนะ เอ้ย ไม่โดน เออ เออ ปล่อยเป็นใครไป ใครกับครู นี่ ทุบ โดนว่าปล่อยทันเดีย อืม จะผ่านไหมเนี่ย ปล่อยตัวที่สองไปเลย มันชื่ออะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย ปีศาจปรืดมาแล้ว ดีไม่โดนเวฟ โอเค อ่า ตีเข้าไป อิ สโล ปีศาจปรืด นี่ นี่ ตี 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 นี่ ปรืด โอ้ มันถึงบ้านแล้วนะ ปรืด ทุบไป เฮ้ย อาจจะชนะก็ได้นะ เฮ้ย ปรืด ให้มันปรืด ปรืดบ้าน มันปรืดบ้าน เออ โอ้ย โดนแล้ว กูทันเดียว กูเดินโคตรช้า เอ้ย ให้มันมันมีสกิล ดอนด้วยเหรอวะ เมื่อกี้ ดอนหรือแดนวะ เออ ตัวอะไรนะ เห็นเมื่อกี้อะ เครื่องดูดฝุ่นปะ ไม่นี่ตัวสุดท้าย เอ้ย โอ้ย โอเค มากันนะ มาใหม่รอบที่สาม ใช่ไหมวะ ผมได้ทำการเอาทันเดียออกนะครับ เพราะมันเดินช้ามาก เอาเป็นคาริสามาแทนนะ อืม ปล่อย ปล่อยเป็น เอ่อ เอาตัวอะไรกันนะ กูลืม อ๋อ นี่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  มันชื่ออะไร คลิปหน้าจะเป็น เอ่อ ไอ้นี่แล้วกันนะ เซตแมวเป็ดนะฮะ เหนื่อยแน่กู แมวเป็ด โอ้ย กูปล่อยคาริสาไปทำไมนะ เอ่อ เอาเป็นว่า ปล่อยผิดนะ จะปล่อยทวิสตาร์ อืม โลเวอร์แคท ครับ เอ้ย นี่ไง รับ damage เอเลี่ยนครึ่งหนึ่งเนี่ย ดีนี่หว่า ไม่เคยเหลียวมองเลย โทษทีนะ เอาเป็น เอ่อ เอ่อ เออ มันชื่ออะไรวะน่ะ เมื่อกี้ ปล่อยไป เออ ส่งเป็นใคร ใครวะ ตบ นี่ ทืบมา ไม่โดน ไม่โดน กลายเป็นครู ทุบไป อืม เรียกชื่อ ตัวอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ คือลืมไปหมดแล้วอะ ตัวอะไรชื่ออะไรอะ โอ้ย โดนวาร์ปหมดแล้ว ยิงมัน เนี่ย แมวดาวเทียม แมวดาวเทียมกู ทุบ ไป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  นี่ สโล สโลศัตรู โอ้ย ปล่อยไปทำไมวะน่ะ โดนวาร์ปไหม โอ้ย ปรืดปรืดมาแล้ว ปีศาจปรืด มันจะปรืดบ้าน เออ เอือก กูละเหนื่อย มาผมได้ทำการเอ่อเปลี่ยนแมวนะฮะ เป็นแมวไปเรื่อย มันจะถึกแล้วก็ไม่โดนวาร์ป แล้วตีแรงกับเอเลี่ยนด้วย ซึ่งแม่งกูโคตรเบื่อกับพวกเอเลี่ยนนี่เลย เออ อันนี้ อันนี้นี่ไป ตัวเดิมเลย นี่สโล เออ ทวินสตาร์ นี่ เออ แมวก็ปรืดปรืดไปเรื่อยๆนะ อืม ปล่อยเป็น เออ เออ นี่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  หลบ หลบ damage สีขาวได้ ปล่อยไปทำไมวะน่ะ เอาเป็นคาริสะ ไป จิ้มมัน จิ้ม อืม ให้สโลว์ ปล่อยเป็น เอ่อ ใคร นี่นั่นไง หลบ หลบ หลบสีขาวได้ เออ อืม ทุบ ไม่เข้า ไม่เข้าเลย หอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน อืม โดน อ๋อ ไม่โดน เอ้ย ปล่อยไปเลย เฮ้ย ยังไง ปีศาจปรืด ปีศาจปรืด โดนวาร์ป อืม ไอหัวร้อนมาก นี่หอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน เฮ้ย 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 อาจจะได้ โอ้ย จะโดนวาบ้า เฮ้ย มาแล้วครับ จิ้มมันหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน นั่นมันดาบนี่หว่า คาริสะตัวที่สอง จิ้ม จิ้มเลย เฮ้ย สวยสวย Sniper Cat โอ้ย โดนวาร์ป อืม นอ ปิ้ว สกิลย่างกากเลย มาแล้วปีศาจพืช จะสามารถผ่านได้หรือเปล่า โอ้ย โดนวาร์ปพืช อืม พืช อ้าว โดนวาร์ป เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา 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 เออ มันจะผ่านได้ยังไงวะเนี่ย Galaxy Girl เฮียอะไร ตัวตีเอเลี่ยนแทบไม่มี อะไรของมึงเนี่ย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม